ปรับโฉมมาใหม่เลยนะครับ ดีไซน์ลงตัวมากๆ ก็เรียกได้ว่ากว้างพอสมควร บนความปลอดภัยสูงสุดของรถยนต์ Mercedes-Benz สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโอ๊ตนะครับ productexpert วันนี้โอ๊ตจะมารีวิวรถ หนึ่ง รุ่นนะครับ ต้องบอกกันว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรถในตระกูลคูเป้ที่ทุกๆคน request มา เพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขามีการปรับโฉมมาใหม่นะครับ ให้มีความทันสมัย และก็ดีไซน์ที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น คันนี้จะน่าสนใจและสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ขุมพลังของเจ้า E สองร้อย Coupe คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พละกำลัง ศูนย์ถึงร้อย เพียง เจ็ดจุดหก วินาที สิ่งแรกนะครับที่เข้ามาในเจ้า E-Class Coupe คันนี้นะครับที่เห็นได้ชัดก็คือพวงมาลัยมีการปรับดีไซน์มาใหม่นะครับเริ่มใช้ในเจ้า E-Class ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยใช้ในเจ้า Mercedes-Benz ใน Generation ถัดไปอย่าง C-Class สำหรับพวงมาลัย Multi Function ของ E-Class Coupe คันนี้นะครับด้านขวามือเนี่ยจะเป็นควบคุมด้านการขับขี่ทั้งหมดเลย ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นสำหรับจอ Entertainment การเลือกเนี่ยก็คือมีกดปุ่ม Home นะครับเป็นเมนูหลักนะครับเลือกซ้ายเลือกขวาจากบริเวณ controller ได้เลยนะครับกดปุ่มลูกศรย้อนกลับเนี่ยไปเมนูล่าสุดที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับจะมีฟังก์ชัน Cruise Control คือการล็อกความเร็วรักษาระดับความเร็วนะครับจะใช้งานเนี่ยเลือกฟังก์ชันปุ๊บเรากดคำว่า Set เพื่อรักษาระดับความเร็วนะความเร็วขณะนั้นที่เราขับอยู่นะครับหากต้องการยกเลิกเพียงแค่แตะเบรกหรือว่ากด Cancel นะครับ หรืออีกโหมดหนึ่งก็คือ Limit Speed การจำกัดความเร็ว เลือกคำว่า Limit เสร็จปุ๊บนะครับต้องการจำกัดความเร็วที่ความเร็วเท่าไหร่ก็กดคำว่า Set นะครับ หากต้องการยกเลิกเนี่ยสามารถกด Cancel ได้เลยนะครับส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นสำหรับจอ Entertainment ด้านซ้ายจะมีปุ่ม Home นะครับกับเป็นเมนูหลักนะครับปุ่ม Controller ในการเลือกเมนูต่างๆนะครับปุ่มลูกศรย้อนกลับเพื่อกลับไปเมนูล่าสุดมีฟังก์ชันรับสายโทรศัพท์แล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับในกรณีที่เราเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธไว้นะครับหรือผ่านสาย Apple CarPlay นั่นเอง ออปชันที่คันนี้ให้มาอีกอย่างนึงก็คือการปรับเบาะไฟฟ้านะครับที่ปรับได้ละเอียดมากๆเลย ปรับได้ทุกสรีระของร่างกายเราเลยนะครับก็จะมีปรับความสูงนะครับขึ้นลงปรับตำแหน่งเบาะแล้วก็รวมถึงเบาะรองนั่งด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันการพับกระจกมองข้างนะครับการปรับกระจกทั้งสองข้างแบบไฟฟ้าและก็กระจกออโต้ทั้งสี่บานเลย ส่วนบริเวณด้านขวาแผงประตูของรถยนต์คันนี้นะครับก็จะมีเครื่องเสียง Burmester นะครับให้เสียงใสแล้วก็กังวานมากๆส่วนเนื้อเสียงจะละเอียดและน่าฟังขนาดไหนเดี๋ยวไปลองฟังกันดูเลยครับ สำหรับส่วนคอนโซลตรงกลางนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการปรับแอร์แบบออโต้นะครับ แยกอิสระทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ มีปุ่มคีย์ลัดมาให้ด้านล่างนะครับ รวมถึงฟังก์ชันการเปิดไฟฉุกเฉิน ตรงช่องวางแก้วนี้ให้มาด้วยกันทั้งหมดถึง สอง ช่อง รองรับการชาร์จแบบไร้สายหรือ wireless charging มาให้ด้วย รองรับมือถือที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี การ charging แบบ ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ รวมถึงส่วนควบคุมตรงนี้ก็จะมี Touchpad มาให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มการปรับโหมด Dynamic Select ปรับโหมดระหว่างขับขี่ได้เลย รองรับระบบ Parking Pilot หรือช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงบริเวณช่องวางของตรงนี้นะครับ ก็จะมี ยู เอส บี ให้มาเพิ่มอีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับรถยนต์คูเป้คันนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม Belt Feeder นะครับ ในการช่วยคาดเข็มขัดได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม สำหรับหน้าจอกลางของรถยนต์คันนี้นะครับ ก็เป็นรูปแบบการปฏิบัติการแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หรือว่าสามารถรองรับระบบสัมผัสที่หน้าจอได้แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอแบบโทรศัพท์นะครับ ในการเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบบลูทูธนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบนำทางนะครับ ให้มากับตัวรถเลย วิทยุรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รวมถึงช่องสื่อบันเทิงในการฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็หน้า Comfort ในการเปลี่ยนสีห้องโดยสารหรือ Ambient Light นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงอย่างเช่น Hey Mercedes
How may I help you?
Ambient Light Blue
Okay, I am changing the color.
ครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าจอ Home นะครับ จะมีหน้าข้อมูลของตัวรถนะครับ สามารถดูรอบวัดเครื่องยนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับ หน้าจอถัดไปนะครับ คือแอปพลิเคชัน Mercedes Me Connect รวมถึงหน้าจอเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายเป็นหน้าการตั้งค่าของรถยนต์นะครับ ก็จะมีระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ การตั้งค่ารถยนต์รวมถึงการตั้งค่าไฟส่องสว่าง แล้วก็ระบบของรถยนต์ครับผม ส่วนบริเวณแผงคอนโซลด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการปรับไฟต่างๆนะครับ รวมถึงไฟส่องแผนที่ แล้วก็ไฟภายในเก๋งนะครับ และสำคัญนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ก็คือปุ่ม เอส โอ เอส คันนี้นะครับ ในการขอความช่วยเหลือผ่าน call center หรือ เอส โอ เอส นั่นเอง จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับ แบบฉุกเฉินกับแบบไม่ฉุกเฉินนะครับ ไม่ฉุกเฉินก็อย่างเช่นสอบถามเส้นทางต่างๆ เข้ากับระบบ call center นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการปรับฟังก์ชันการเปิดซันรูฟปิดซันรูฟรวมถึงม่านของซันรูฟด้วยครับผมที่นั่งด้านหลังสำหรับรถยนต์คูเป้คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ นี่ผมปรับเบาะในตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตำแหน่ง headroom ยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับ แล้วก็ตรง legroom นี้ก็จะมีช่องเว้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเพิ่มสรีระให้เราได้นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่องวางแก้วมีให้ด้วยกันทั้งหมด สอง ช่องนะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี ด้านล่างตรงนี้นะครับ การชาร์จแบบ สอง ช่อง ยู เอส บี Type C นั่นเอง Keyless Go ก็ได้มานะครับ เพียงมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ใช้มือสอดเปิดที่ประตูมือจับได้เลย หรือจะล็อกที่มือจับตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ หากเราถือสัมภาระมาเยอะๆนะครับ คันนี้ก็มีฟังก์ชัน Hand Free Access สามารถใช้เท้าสอดเปิดแบบนี้ได้เลย ส่วนภายในก็จะมีฟังก์ชันการพับเบาะนะครับ สามารถพับราบไปสู่ด้านในได้นะครับ วิธีการปิดคันนี้ก็ง่ายดายและสะดวกสบายมากๆ เพียงกดปุ่มตรงนี้หรือว่าใช้ Hand Free Access เหมือนเดิมก็ได้ครับ เจ้า E สองร้อย Coupe คันนี้นะครับ กับรุ่นที่ปรับโฉมมาใหม่ที่มีความหล่อความลงตัวมากยิ่งขึ้น บนความอเนกประสงค์และที่สำคัญบนความปลอดภัยสูงสุดของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ที่สำคัญค่าตัวเพียง สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาดูคันจริงที่ attaautohaus กันได้นะครับ